อ๋อ ตรงนี้เขาเรียกถนนอะไรเนี่ย ตรงแยกอุรุพงษ์ อ๋อรถเมล์ที่เรานั่ง อุบัติเหตุกับมอเตอร์ไซค์ พระเจ้าช่วย ตอนนี้รัศมีนั่งรถเมล์ที่จากประตูน้ำ มาถึงแยกอุรุพงษ์ตรงนี้นะคะ อุบัติเหตุกับมอเตอร์ไซค์ พระเจ้าช่วย แล้วรัศมีจะทำไงเนี่ย ตอน ว่าจะไป โรงพยาบาลลูกวันนี้ก็คงจะติดขัดหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวดูกัน คนขับกำลังลงไปช่วยอยู่ รถพาไฟแดงมอไซค์พาไฟแดง พระเจ้าช่วยตำรวจมาแล้ว ตอนนี้รัศมียังอยู่ในรถเมล์ มอไซค์หมวกกันน็อกสีน้ำเงินก็เจ็บอยู่ ดีนะที่มีหมวกกันน็อก ดีที่รถอื่นไม่มาเหยียบเลย นับว่ามีบุญนะเนี่ย โอ้ยเลือดเรามีเลือดที่ขาด้วย เลือดที่นิ้ว ขาเจ็บทางซ้าย เดี๋ยวให้ตำรวจจัดการกัน ตำรวจซื้อกับข้าวจะไป ฝากลูกเมีย <laughs> ก็เลยต้องมาทำงาน รถของรัศมีออกแล้วค่ะ โอเค ดีที่วันนี้พระเจ้าช่วย พระเจ้าช่วยให้รอด อัลลอฮ์อักบัร บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ มุฮัมมัดรุซูลอัลลอฮ์ อัลลอฮ์เมตตา ดีที่อัลลอฮ์เมตตา พระเจ้าคุ้มครอง รัศมีท่องอิสลามได้แค่นี้แหละ ก็ท่อง อย่างอื่นก็ยังไม่ค่อยถนัด ที่คาถา ไม่เขาไม่ได้เรียกคาถาเขาเรียกบทท่องบทอิสลาม สามีเคยสอนไว้ว่าจะเดินทางไปไหนมาไหนให้ท่อง บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ มุฮัมมัดอุรซูลอัลลอฮ์ คือจะท่องกี่ครั้งก็ได้ค่ะ เวลาไหนก็ได้ ตะกี้ก่อนออกจาก ห้องลืมท่อง พอดีตอนเกิดเหตุการณ์อุบัติเหตุ รัศมีพูดโอ้อัลลอฮ์อักบัร ก็ปลอดภัยนะคะ